เล่นบนหลังคาซะงั้น
อื
เล่นไปเถอะน้องเขาไม่รักอานำดอก
ม อืมไม่รักจริงเหรอ
ไม่รัก
จริง ไม่รักทำไมพูดถึงบ่อยจังคิดถึงอนามเหรอ
ไม่ถึง
จริง
ไม่คิดถึงแต่อานา
โอ้โห
อันนี้คืออะไรเนี่ย
หมอนข้างไงคะ ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
ทำไมมัน ไม่รู้
หมอนภาษาอังกฤษว่ายังไง
อินเตอร์ไฟ
ไม่ใช่พินอะไร
ออสเตรเลีย
pillow
พี่เหรอ
pillow แปลว่า
หมอน
โอเคค่ะ
แต่น้อง
นอนนอนหนาภาษาอังกฤษว่ายังไง
พาวเห็นคุณ
sleep อะไร
ซาลิเปง
sleeping oh very good
โอ้ yes ไกล
shake hand shake hand shake hand โอเค
Oh no สิใคร
เออลูกฝรั่งชัด
This way กันนี่
ๆ What is your name?
Oh my name is Pal.
Pao.
Okay.
How old are you?
Oh no.
How old are you? I'm 5
Fighter.
years old.
I say.
Okay.
No, I three.
Where you from?
Oh my three.
Where you from?
No.
You study in school?
Oh no, secret.
Same school?
Upstairs the door. Oh yes.
Yeah. Do you have my brother?
My choice. Monster.
Brother.
Butter.
Yeah.
Okay, bye bye.
<laughs> He do you know he name is he name is นี่
What's it?
Do you know he name is
Okay.
he what
What now?
ชีเออ
ชี
ชีก็คือ
เออ
ชีเหรอ
อืมชี
แม่ชี
อืมแม่ชี
อ๋อแม่ชี
ชี ชีพี่ก็เป็นแม่ชี